สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับ เวลาที่เราทิ้งขนมปังนะครับ หรือว่าทานไม่หมดก็จะรู้สึกเสียดายมากๆนะครับ วันนี้เรามาแปรรูปขนมปังที่เหลือกันนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็เป็นขนมปังที่ผมทำแล้วก็ทานไม่หมด ก็เอามาทิ้งไว้อุณหภูมิห้องครับประมาณ 1-2 คืนก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ทิ้งไว้ใช่ไหมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปคั่วบนกระทะไล่ความชื้นก่อน นะครับ หรือว่าเอาไปอบนะให้แห้งก่อน นะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็มีเนยละลายแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ เริ่มจากหั่นขนมปังนะครับเป็นชิ้นหรือว่าขนาดตามต้องการ นะครับ อันนี้ผมก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยเวลา ทานเนาะก็จะได้แบบรู้สึกว่าเต็มปากเต็มคำนิดนึง นะครับ สัดส่วนที่ถ่ายเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสูตรที่เขียนให้ก็ประมาณ ขนมปังบานฮอทดอกประมาณ 8 ชิ้นนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะ เทเนยละลายนะครับลงไป เทลงไปแล้วก็พยายามคลุกเคล้าให้ทั่ว นะครับคลุกเคล้าให้เนยนะครับ เคลือบกับขนมปังจนทั่วเนาะ เนยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสูตรที่เขียนให้นะครับจะเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่านี้ เทเนยละลายลงไปนะครับ ค่อยๆคลุกนะครับ พอเรารู้สึกว่าโอเคคลุกจนทั่วหรือว่าเคลือบดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไป นะครับ ถ้าเราชอบหวานๆนะครับ ก็ใส่น้ำตาลเยอะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบหวานมากนะครับ ก็ลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับ หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งเนาะไม่อยากได้ความหวานเลย ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกระเทียมสับก็ได้ครับ ใส่รวมลงไปเนาะกระเทียมสับละเอียดนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นขนมปังเนยกระเทียมเหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ โอเค ใส่น้ำตาลนะครับ คลุกจนทั่ว นะหลังจากนั้นก็เทใส่ถาดอบนะครับ ตอนนี้นะครับก่อนเริ่มทำผมวอร์มเตาไว้แล้วนะครับ อุณหภูมิที่ใช้ก็ประมาณ 150-160 องศา นะครับ อันนี้ผมก็เกลี่ยนะครับให้ทั่วไม่ให้ตัวขนมปังเขาทับกัน เนาะเวลาถ้าเขาทับกันเนี่ย บางส่วนที่โดนทับนะครับเขาก็จะไม่แห้งแล้วก็ไม่ค่อยกรอบ นะก็พยายามเกลี่ยให้ทั่วครับ เกลี่ยจนทั่วนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาเข้านะครับเข้าเตาอบ เราจะใช้ไฟ 150-160 นะครับ แล้วก็อบตัวขนมปังกรอบเนี่ยเป็นเวลา 40-50 นาทีนะครับ เพราะว่าเราต้องการแบบอบเพื่อไล่ความชื้นนะครับ ให้เขากรอบเนาะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ โอเคนะครับ อบเสร็จแล้วนะครับ นี่ สีก็จะออกเข้มๆนะครับ น่าทานมาก แล้วก็กลิ่นของเนยเนี่ยแบบ หอมฟุ้งเลยครับ เดี๋ยวผมพักให้เขาเย็นก่อนนะครับ ถ้าเราชิมตอนนี้เขาอาจจะยังไม่กรอบมากนะครับ แต่เดี๋ยว พอทิ้งไว้เขาเย็นเนี่ยเขาจะมีความกรอบเพิ่มขึ้น เย็นแล้วนะครับ นี่ผมแพ็คใส่ถุงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชิมให้ดู หน้าตาประมาณนี้เลย ฟังเสียงครับ กรอบมากครับ กรอบจนฟันเกือบแตก ล้อเล่นนะครับ สูตรนี้โอเคมากเลยครับ หอมนะครับ แล้วก็กรอบ ความหวานนะครับ ปรับขึ้นหรือลงได้นะครับ ตามที่เราชอบ นะครับ ก็เอาไปต่อยอดนะครับสำหรับคนที่เสียดายขนมปังอย่างผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ